สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูวนิดาแก้วมุกในช่องนิดาสื่อออนไลน์ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านรู้จักคำนำเรื่องบทที่หกโรงเรียนลูกช้าง พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ แถว ถอแอวอแถว แถว เชือก ชอเอือกอเชือก เชือก กล้วย กอลออัวยอกลวย ไม่โทกล้วย กล้วย หมู่บ้าน หอมออูหมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน หมู่บ้าน ควานช้าง คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง วงกลม วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม ต่อไปเป็นการอ่านเป็นคำนะคะ นักเรียนฝึกอ่านตามครูเลย ละ กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ทุก จูง ของ คอย จับ จบ ครั้ง หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ ข้าง ฝึก คอย ทำ ของ กิน จูง จับ วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ แถว เชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม